เจ็ด เรื่องจริงของรูโดจาก gachiakuta
มีการเปิดเผยเนื้อหามังงะอันไกลโพ้น
หนึ่ง ข้อมูลส่วนตัวของรูโด โดยรูโดนั้นมีอายุประมาณ สิบห้า ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบสาม เซนติเมตร เกิดวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สอง ชอบของหวานสุดๆ โดยในโลกเบื้องบนนะครับ รูโดก็ไม่เคยกินของหวานเลย และพอได้มาเจอของหวานที่โลกเบื้องล่างนะครับ เขาเนี่ยก็ซัดเกลี้ยงจนอ้วนตุย และเวลาเห็นของหวานเนี่ยก็จะอยากกินจนแทบคลั่งทุกครั้ง สาม ขาดทักษะในการเข้าสังคม รูโดนะครับได้โดนคนในชนเผ่าเนี่ยรังเกียจเหยียดหยามตั้งแต่เด็ก เพราะเขาเนี่ยเป็นลูกของคนที่พรากชีวิตคนอื่นทำให้เขาเนี่ยก็เข้าสังคมไม่ค่อยเก่งนะ แม้ว่าเขาเนี่ยจะได้เร็กคอยสอนให้เข้าสังคม แต่เขาก็ปรับใช้มันไม่ได้อยู่ดี สี่ ที่มาของถุงมือ แม้จริงๆแล้วนะครับรูโดนั้นจะได้ถุงมือมาจากเร็กผู้เลี้ยงดูเขามา แต่ที่มาจริงๆของถุงมือเขานะครับมันก็คือหนึ่งในซีรีส์ผู้เฝ้าดูจิงกี่สุดทรงพลังที่ยากจะหาใครเทียบที่มันเนี่ยอยู่ในโลกเบื้องล่างมานานแล้ว ห้า พลังของถุงมือ โดยความสามารถหลักๆของมันนะครับคือการเปลี่ยนสิ่งชำรุดที่สัมผัสนะครับให้กลายเป็นจิงกี่นั่นเอง หก มีเชื้อสายของโลกเบื้องล่าง แม้รูโดนะครับจะโดนโยนมาจากโลกเบื้องบนแต่เขาเป็นคนที่มีเชื้อสายของโลกเบื้องล่าง อย่างนามสกุลชัวเบรกที่เป็นตระกูลที่อยู่มาอย่างยาวนานนะครับเพราะว่ามีคนหนึ่งในตระกูลเนี่ยเป็นเพื่อนกับนักปลุกเสกคนแรก เจ็ด ที่มาของนามสกุลชัวเบรกหากเรานำตัวอักษรภาษาอังกฤษนะครับของนามสกุลรูโดมาเรียงจากหลังไปหน้า ก็จะได้เป็นคำว่าเซอร์เบรัสหมาสุดดุสามหัวนะครับที่เราเนี่ยจะพบเห็นได้ตามเทพนิยายกรีกโรมันนั่นเอง และถ้าคุณอยากรู้จักกับรูโดและนักเก็บกวาดให้มากขึ้นกว่านี้ ตอนนี้ทาง BookWalker นะครับมีโปรลดถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์สำหรับลูกค้าใหม่กับมังงะเรื่อง gachiakuta ในเวอร์ชันอีบุ๊กแค่กรอกโค้ดเกียร์ แปดสิบ จี เอ สำหรับเล่มหนึ่งนะครับลดไปเลย แปดสิบเปอร์เซ็นต์เหลือแค่เพียง สามสิบ บาท และถ้าติดใจนะครับอยากอ่านเล่ม สองถึงแปด ต่อกรอกโค้ดเกียร์ สามสิบ จี เอ ลดไปเลย สามสิบเปอร์เซ็นต์โดยแต่ละโค้ดนะครับสามารถใช้ได้ หนึ่ง ครั้งเท่านั้น หมดเขต สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ บอกเลยเรื่องนี้มันมากจัดเถอะ